วิธีกินราดหน้าเส้นหมี่อย่างถูกต้อง มีอย่างถูกต้องเลยนะอย่างถูกต้องเลยนะใส่เส้นหมี่เข้าไปก่อน ตามด้วยนี่ นะของเราจะสีสัน
ไม่เปิดไฟอ่ะ ผมก็นึกว่ามันเสร็จแล้วไม่เปิดไฟอ่ะ
นะเปิดไฟก็ได้นี่เปิดไฟ มันจะเห็นสีสันสวยงาม นะนี่แล้วก็ตักใส่ไปเลย นี่ราดหน้า สำหรับเพื่อนมาเยี่ยมบ้านเราจะมีอาหารเลี้ยงอย่างเงี้ย เอามากันเลยนะ เรากินแบบถูกวิธีด้วย นี่เครื่องปรุงเปรี้ยวหวานมันเค็มแล้วแต่คนชอบ เราจะทำรสกลางๆไว้เราจะไม่เค็มจัดไม่เปรี้ยวจัดไม่หวานจัด สามารถเติมเพิ่มทีหลังเห็นไหมเราก็จะมีนี่ พริกไทย ใส่ไปเลย
อ่ะใส่เลยเอา
แล้วก็
ไม่ เดี๋ยวจะไปเอาน้ำส้มมาให้
นี่ แล้วก็จะมีพริกนี่พริกป่นชอบมากพริกป่นใส่เยอะๆต้องหลับตาด้วยนะในการเปิดฝามันจะลมแรงมันจะเข้าตาได้
ระวังจะปลิว
โอ้มือเดียวซะด้วยเปิดไม่ถนัดเลยเห็นไหมล่ะ เสร็จปุ๊บเราก็ต้องใส่ไป หลับตา เนี่ยประมาณเนี้ย ไม่ใส่เยอะเหมือนใครเขาที่เขาใส่ทั้งหมดถ้วยหมดพวงแล้วไม่ไหวแบบนั้นนะ <laughs> นี่คือน้ำตาลเราไม่ต้องใส่หวาน เพราะเราจะไม่ชอบหวานมากเปรี้ยวนิดนึงประมาณนี้แล้วเราก็เนี่ยนะจะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็คนก่อนคนคนคนเนี่ยก็คือใส่ แป้งข้าวโพดกับแป้งมันนะมันก็จะเป็นเนี่ยวุ้นๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ใส ถ้าเกิดเราไม่ใส่แป้งข้าวโพดมันก็จะใสเป็นน้ำใสๆมันจะไม่เป็นหนึบหนืดหนึบๆอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ปรุงรสให้เข้ากัน นะก็คนกันเนาะต้องคนที่ไม่คนแต่มันก็ไม่เข้ากันทั้งความเปรี้ยวความเค็มความหวานอะไรต่างๆนะต้องรสชาติกลมกล่อม ประมาณนี้นะแล้วแต่คนชอบคนชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากเปรี้ยวมากหวานน้อยยังไงก็เติมเอาตามชอบใจเดี๋ยวชิมก่อนว่าพอดีไหม โอเคพอดีแล้ว นะพอดีเลยเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยจะมีผักชอบกินผักเยอะ โอเค อยากกินแล้วนะ